สวัสดีค่ะ เช้าสดใสของแม่ทองเพิ่มค่ะ เช้าสดใสของแม่ทองเพิ่ม แม่ทองเพิ่มกับลูกน้อยนะลูกนะ ไหนเด็กน้อยตะมุตะมิ ขนเริ่มยาวแล้วค่ะเด็กๆ เริ่มเด็กๆเข้าห้องน้ำเป็นแล้วนะคะ ทองเพิ่มอย่ากัดแม่สิลูก ไม่เอารักแม่แบบนี้ไม่เอานะลูกนะ อย่าถ้ารักแม่ก็อย่ากัดแม่นะลูกนะ รักแม่ก็อย่ากัดแม่ อ้อนแม่ได้ลูกแต่อย่ากัดแม่นะลูกนะ อืมดูนะคะ อืมไม่เอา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 ลูกไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่กัดแม่นะลูกนะ แต่ก็มานอนข้างๆค่ะ นะลูกนะ เอออย่าทำอย่างนี้ลูก แม่เจ็บ เออแม่เจ็บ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 ลูกแม่เจ็บไม่เอา ค่ะ คือมานอนข้างๆแม่กิ่งแล้วก็งับ แต่ว่าเขาจะงับแรงไปหน่อยแม่กิ่งก็เลยเจ็บค่ะ ก็มีเจ็บแล้วก็มีได้เลือดบ้าง เด็กน้อยไปไหนนะ ไหนตะมุตะมิน้อยไปไหนลูก ไหนไหนออกมา ออกมาลูกออกมา ดูดู ดูเขาเล่นนะคะ นี่ค่ะ แม่กิ่งเดินไปไหนเขาก็จะมาเดินเดินเดินตาม เดินตามแม่กิ่ง สาวน้อยสองสาวเราก็เริ่มแต่งตัวเป็นแล้วใช่ไหมลูก พุงดูพุงโอ้ยนอนอ้าซ่าเลย ทำไมนอนอ้าซ่าอย่างนั้นอ่ะลูก ดูอาหารให้ลูกเล่นค่ะ อาหารให้ลูกเล่น อืม เอฟ ซี ช่วยบอกแม่กิ่งหน่อยนะคะ ว่าจะทำยังไงถึงจะละลายพฤติกรรมของทองเพิ่มที่เขางับงับแม่กิ่งได้ คือแม่กิ่งรู้อะค่ะว่าเขางับเหมือนกับงับรักเราอะค่ะ แต่ว่าแม่กิ่งไม่อยากให้เขาแสดงพฤติกรรมแบบนี้ เพราะบางทีเขางับงับแม่กิ่งก็กลัวและแม่กิ่งก็มีเจ็บอยู่เหมือนกัน บางทีก็เลือดออกซิบซิบ แต่แม่กิ่งสัมผัสได้ว่าเขารักแม่กิ่ง เพราะว่าเขาจะมานอนไม่ห่างเลย แต่เขาก็จะแสดงอาการแบบนี้ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดพอจะรู้ว่าถ้าเราจะละลายพฤติกรรมแบบนี้ของเขาได้เราจะต้องทำยังไง ช่วยบอกแม่กิ่งหน่อยนะคะ อืม เนี่ยค่ะ ตะมุตะมิน้อย เล่นกับลูกน้อยสิลูก เล่นกับลูกน้อย ไม่ต้องมาอ้อนแม่มาก ไม่ต้องอ้อนแม่มาก ไหน ไหนอาหารให้ลูกเล่นเร็ว อาหารให้ลูกเล่นเร็ว เขาจะ เดี๋ยวนี้เขาจะพาลูกเดินค่ะ พาลูกเดินทั่วสวนหย่อม ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาทองเพิ่ม ไม่เอาลูก เออ แม่เจ็บ แม่เจ็บทองเพิ่ม แม่เจ็บ จะงับแม่ทำไม เนี่ยค่ะ งับงับแม่เสร็จก็จะมานอนมานอนอยู่ข้างๆแล้วก็จะพยายามงับแม่ เนี่ยค่ะ แบบนี้ ไม่เอานะลูกนะ อย่าทำอย่างนี้นะลูก หืม ดูสิ ดูลูกน้อยสิ วิ่งเล่นกัน อืม รักอย่างอื่นก็ได้ลูก รักแม่แบบอื่นก็ได้ รักแม่แบบนี้แม่เจ็บ ไม่เอานะลูกนะ เนี่ยค่ะ แม่กิ่งอยู่ที่ไหนเขาก็จะมานอนเนี่ย มานอน มานั่งอยู่ข้างๆ เดี๋ยวนี้พาลูกออกเดินเดินเที่ยวไกล เพียงแต่ว่าลูกเดินไปไหนก็จะคอยเดินตาม มันก็จะแอะแอะแอะตามลูกตลอด แต่ก็ยอมให้ลูกออกเดินเล่นเดินเที่ยวค่ะ นี่ค่ะ จะต้องมานั่งพิงแม่กิ่งเนี่ยค่ะ ท่านไหนที่พอ ท่านไหนที่มีประสบการณ์ในการไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมองหามือแม่ เขาจะคอยมองหามือแม่กิ่งตลอด แล้วก็จะจะงับที่มือแม่กิ่งค่ะ ท่านไหนพอมีประสบการณ์เยอะๆในการเลี้ยงดูแมวนะคะ ช่วยบอกแม่กิ่งหน่อยว่าจะทำยังไงจะละลายพฤติกรรมตรงส่วนนี้ของน้องได้ นี่ค่ะ ไหนเล่นกับลูกเหรอลูก อืม เล่นกับลูกน้อย เล่นกับลูกน้อยใช่ไหม อ๋อ ทองเพิ่มเล่นกับลูกน้อย อืม เล่นกับลูกน้อยค่ะ ทองเพิ่มเล่นกับลูกน้อยไปก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนนะลูกนะ พอแม่กิ่งจะเข้ามาในบ้านเขาไม่อยากให้เข้าค่ะ เขาจะ เขาจะวิ่งมาดักไว้แล้วก็ จะงับงับแม่กิ่งไม่ให้แม่กิ่งเข้า คงอยากให้แม่กิ่งเล่นด้วย แม่ หนูเล่นรุนแรงกับแม่ลูก แม่เล่นกับหนูนานๆไม่ไหวนะ แม่แสบไปทั้งตัวแล้วลูก ฮะ แม่ต้องได้เลือดซิบซิบทุกวันเลย หนูอย่าเล่นแรงนะลูกนะ นี่ค่ะ เล่นกับลูก เขาก็จะคอยเล่นกับลูกเขา เด็กๆก็ซนค่ะ ปีนเก่ง ปีนเก่ง ซนเก่ง ถ้าได้มาเล่นกับ สามใบเถาน้อยของเรานี่ก็คงจะดีค่ะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ปีนอีกแล้วใช่ไหม จะปีนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่ค่ะ เก่งมาก เก่งมายเลย เด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ปีนขึ้นไปที่สูงกับแม่แล้ว